ชี้ว่าตัวนึงอะชี้ว่าตัวหนึ่งคิดว่าจะได้ตัวไหน
โอ้โหจุ่มจุ่มได้ถูกตัวมาก
ตัวนี้
อ่า
จุ่มได้ถูกตัวมากอะ
เอาตัวนี้เหมือนของมามีหรอ อันนี้นี่
แล้วไม่แล้วคือเต็มกล่องเลยนะ
เออ เต็มบล็อกเลย ไปค่ะ
อุ้ย อุ้ย
เดี๋ยวบอกว่าสิ
ชี้ถูกตัวด้วย
จริงเหรอ
เฮ้ยชี้ถูกตัวเปล่า
เจ๊ตัวไหน เมื่อกี้เลย
ได้กล่องเหรอ
ตัวนี้อ่ะ
เดี๋ยวดูก่อนแกะเลยนะ
โอ้โห คนน่ารักอ่ะ
ใช่ปะ
ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย secret
ใช่เหรอ
secret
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 มิน มินได้ secret อะ
เฮ้ย
จริงจังเหรอ
มิ น มินได้ secret อะ
โอ้ย secret
แรงอะได้ secret อะ
โอ้
เอล เอลใช่น้องหยิบให้โอ้อันนี้ได้ตัวนี้ค่ะอันนี้ได้
โอ้
secret ค่ะ secret แตกค่ะ
ป๊าป๊าถือให้
เอลสุดยอดเลย
โอ้ secret
เอ ล